ส่วนนี้คงบอกอยู่เกี้ยวคุงจะเล่น Minecraft แมวแมวเล่นเกมก่อนแล้วเบื่อแล้วไม่อยากเล่นอะไรกินบอกเราเบื่อ
ฮะ เอา แต่ว่านี่มันคือ Lucky Block ที่เราแบบจะไม่เคยเล่นมานานเลยนะ
ไม่ได้เล่นนานไม่ใช่ไม่เคยเล่น
เออเออไม่ได้เล่นมานานไม่ใช่ไม่เคยเล่น <laughs> แล้ววันนี้นะครับแล้วก็เปิด Lucky Block เช่นเคยเองแล้ววันนี้นะครับก็เปิด Lucky Block Twilight กับ Lucky Block Night นั่นเองแล้ววันนี้นะครับแล้วก็มาสู้กับหนังสือเวทมนต์นั่นเองอาบอย
อ่ะฮะ
อธิบายหน่อยสิว่าเรื่องราวของหนังสือเวทมนต์เป็นยังไงมาบ้าง
ฮะ
ฮะ ก็มึงไม่รู้ที่มาของมันเหรอ
มึงรู้ป่ะ
อารู้ก็คือว่าหนังสือเวทมนต์เนี่ยที่มาคือจากอ่า
อ่าน
โลก Twilight Forest แล้วทุกคน
อ่านอ่าน สคริปต์อ่านสคริปต์อ่านสคริปต์เนี่ยอ่านสคริปต์อ่านสคริปต์
กูไม่อยากจะคิดมันนี่กูว่าโนเองกูว่าโน <laughs> หยอกหยอกก็คือไม่มีเรื่องราวหรอกมันนั่นคือหนังสือเวทมนต์ที่มันลอยได้ทุกคนซึ่งความสามารถของเขาเนี่ยคือสามารถลอยได้แล้วก็ปาสมุดออกมานั่นเองเนาะนั่นแหละแล้ววันนี้นะครับก็เปิดกันในโลก Twilight Forest นั่นเองซึ่งผมจำไม่ได้แล้วว่าเคยเปิดหรือเปล่ามาบอยมาเริ่มเปิดกันเลยรู้ไหมบอยนี่คืออะไรอาถามบอยก่อนอันนี้เนี่ยอารู้ไหมคืออะไรเนี่ยขวดเนี่ยฮะ
อี เอ็กซ์ พี
ไม่มันก็คือหิ่งห้อยเห็นไหมพอวางจะสว่างข้างในคือหิ่งห้อยไฟไฟหิ่งห้อยเถียงกูดิ
อี เอ็กซ์ พี อี เอ็กซ์พี อี เอ็กซ์ พี
หิ่งห้อย
อี เอ็กซ์ พี
ไอ้ อันไหนกล่องมึงมึงวางกล่องไหนมาโอเคถ้าพอแล้วก็เปิดกันเลยซึ่งโลก Twilight Forest Forest เนี่ยโอ้โหเบี้ยเลยมันแบบมันออกมืดๆใช่ไหมบอยเนี่ยมันคือหิ่งห้อยทุกคนที่มันเรืองแสงเห็นไหมมึงเถียงกู
ไม่มันคือ อี เอ็กซ์ พี
นี่มันมึงดูก่อนนี่หิ่งห้อยเนี่ยเรืองแสงจี๊ดจี๊ดขนาดเนี่ยจี๊ดจี๊ด
ไม่ อี เอ็กซ์ พีนี่
เฮ้ยสัตว์กับหัวได้เอากัดอะไรกัดแกะโอ้โห หนังไก่
อยากกินเนื้อว่ะช่วงนี้หมูราคาขึ้น
เอ้า บอยทำไมทำไมฮะ ทำไมทำไมแล้วกูเปิดแล้วไม่ได้เนี่ยอ๋อนี่คือกูกูเดิมเกินใช่ไหมนะโอ้ยลิ้นพัน
เฮ้ยมีโนทอมีโนทอ
มันเป็นบอยไม่ใช่เหรอบอยวัวน่ะฮะ
เออ
ไอ้โห
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันแก้ผ้าอยู่ไอ้วัวน่ะโอ้โห Snow Queen เจ้าหญิงหิมะอ้าวมึงมาซะเป็นบอสเลยพอเราอยู่ในโลกนี้มันก็จะแบบอันตรายอันตรายหน่อยทุกคนอ่านี่กู spawn กูขุดก่อน
มาแล้วน่ะ
ในนี้มีกล่องไม่เบี้ยเลย เฮ้ยมีผีเกิดด้วยอ่ะกูทำเสร็จเช้าก่อนแล้วผีมาจากไหนวะเนี่ยอ๋อมันมาเรื่อยๆเลยว่ะกูรู้ว่าผีเกิด
อ่ามันมาสปาเลือดแบบพีโฟนี่
มึงก็แบบสิอ่ะเปิดต่ออ้ายโอ้โหแกแจ็คก็มากูยังไม่ได้เลยที่เป็นของใส่ก่อนเลยทำไมบอยไม่ได้แล้วกูไม่ได้วะ
มึงก็ทำมึงเปิดได้มึงปาตี เซิร์ฟเซิร์ฟเน่าเซิร์ฟเน่า
เออพอมันเปิดนี่มันจะแหลกๆหน่อยบอย อันนี้เป็นแจ็คเก็ตหูเป็น hood ใส่แล้วก็ได้อยู่นะโอ้
อ๋อ
ย ทำไมโคมันเกลืออย่างงี้ Twilight มึงโอ้ย กูขอดาบก็ขอมึงเถอะนะ Twilight อ่ะมาต่อไปแล้วควันดำมาเลยวะทุกคนมันน่าจะเป็นที่ biome เนี่ยบอยควันดำอ่ะมึงเห็นควันดำไหม
มึงติดฮังเกอร์ฮังกรีอะไรฮังเกอร์ฮังกรีเนี่ย
เออใช่เพราะเราอยู่ใน biome นี่ไงมาต่อไป Night อันนี้เป็น lucky อันนี้มีของบนให้จำไม่ผิดใช่หรอวะ
แตก
นี่ไงไปเก็บข้างบนหัวคุณว่าคุณจะได้อะไรอ๋อก็คือได้อันนี้โอเคผมว่าต้องบวกแล้วเอาจริงเอา Twilight บวกเลย
บกไปมันก็ไม่ได้ดีโอ้
บวกไปมันก็จะดีขึ้นก็ได้ใครจะรู้อ่ะกล่องบวกเออว่างเปล่ามาเดิมอันนี้เป็นแอปเปิลหุ้ยแอปเปิล midnight มิดแอปเปิล night กับ midnight
ได้กินแล้วลองเมานะชอบเห็นชอบกินนี่
เดี๋ยว นั่นมันเหล้าไอ้นี่มันแอปเปิลหุ้ยโหจริงด้วยว่ะโอเคได้อยู่ทุกคนกินแล้วตาสว่างกอดแดงแล้วก็หัวใจแล้วก็ regen บอยมึงเป็นควายเหรอมีเขาอะ
ว่าควายคือมึงอันนี้วัว
เอา
เนี่ยอ่ะมึงควายนี่มึงควายละอันนี้
เอาไม่ก็กู
เอาเอาทำให้ตัวทำให้ตัวดูควายเฉยเลยดูดิทุกคน
ไม่ กูแก้มือเฉยโอ้โหหมาเอ้ย
ควายทำให้ตัวดูโง่
โอ้ยกูลืมไปแล้วตีหมามันจะกัดกูอ๋อคือ pickaxe นี่คือเตรียมติดไฟอ๋อคือ Twilight มันบวกแค่ emerald นะบอยคือแลกเงินบวกไม่ได้เลยนั่นแหละ มากองบวกโอ้ กูเคลียร์แล้ว emerald อ่ะเสี่ยงโชค
กูได้แต่อะไรก็ไม่รู้
มา อันนี้อะไร slime โอ้ยของอยู่ไหนทุกคนแกอธิบายอีกแล้วมึงมาบ่อยเนาะ
อ้า
โอ้โหระเบิดโลกโลก Twilight กูพังแล้วไอ้
วบินไปเลย
เฮ้ยเก่งมาก iron wood เอ่ออันนี้ห้าสอง
อ้าวบินไปเลย
ผมว่าอันนี้ดีกว่าใช่อันนี้ดีกว่าอันนี้ไม่ดีอันนี้เป็นไก่ enchant ธาตุไฟห้า
แกหมดยังอ่ะกูกูแกหมดแล้วนะ
กูเหลือยี่สิบสามยี่สิบเก้า เอ บี ซี ไหนแรกอะไร ถามว่าดีไหมก็ดีแหละแต่มันไม่ใช่ประโยชน์ไง อันนี้หมูเฮ้ยอันนี้แอปเปิลอีกแล้ว
โอ้ยมันไม่ได้อะไรดีๆเลยมึงเรื่องอะไรกี่บอกเลยมาวะ
มา เอากูจะไม่รู้เหรอเออจริงด้วยบอย Midnight โหด Lucky Block Midnight อ่ะ คือแบบโกดแดงเยอะมากเลย
เอาเอาอะไรเอาอะไรมาโหด
แต่ว่า Night ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่แต่คือ Midnight คือโหดสุดอันนี้ตัวอะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ยเป็นผีเหรอ อ๋อมันคือตัวอะไรทุกคนเฮ้ยเฮ้ยมันลงนี้ด้วยตัวเนี่ย
กูเห็นแล้วกูเห็นกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูสู้แล้วขาดแล้ว
เหรอ อ๋อฆ่าได้เหรอ
ขาดได้
อ๋อนี่ฆ่าได้แล้วก็ไม่ drop คอยนะอ๋อนี่ drop ดาบดาบ damage เจ็ดแต่ใกล้แตกแล้วว่ะ
อ๋อจะโนเควส
เออ Snow Queen อ่ะปิดเองแล้วกันโอ้ยเดี๋ยวกล่องมาจากไหนฮะ อ๋อก็คือถ้าราคาจะได้กล่องเหรอแล้วก็นี่คือหัวมาทุกคน อ่าอันนี้เหมือนกันไหมเหมือนกันเลย กันอาวุธไกลผมว่าเอานี่ดีกว่าการป้องกันแต่น่าจะมีกางเกงอันนี้กางเกงป่ะอันนี้แปดเสื้อเกราะอ๋อมีแล้ว
ไม่รู้อ๋อ
อ่ะดาบเอานี่โอเค แล้วก็ดาบมีอะไรอีกไหมกวาดรับก่อนทุกคู่ทุกคน
เนี่ยอ่านช้ามัวจะอ่านแล้วก็ไม่ก็ไม่เสร็จสักทีเนี่ยมัวชักช้า
เอานี้ดีกว่า ทำไมอย่างน้อยก็มั่นใจว่าชนะแน่นอนอะไรฮะไอ้ผีเออ
แล้วถ้าเพย์อ่ะมึงพอจะมั่นใจแล้วก็จะบอกว่าเรื่องการการต่อสู้นี่ไม่ได้จริงจังนะทุกคน
เอออาจจะไม่แพ้ก็ได้ จ้ามึงได้แอปเปิลไหนเรียง อันนี้แปดเหมือนกันแต่ว่านี่มัน enchant
ไม่บอกไม่บอกบอกบอกแต่มันก็รู้ดิ
แต่ผมว่าบอยไม่น่ามีแอปเปิล enchant นะแอปเปิลไอ้นั่นน่ะ
มึงรู้ได้ไงมึงดูในเวนทรีกูของบ้าเปล่า
<laughs> กูเดาไหมล่ะโอ้โหไปเทอร์สองจุดศูนย์บอยไปเทอร์โอ้กูปิดอย่างเร็ว ครับ มาสิบหกสิบหกแล้วอะไรเนี่ย flat food หน้ามาจากไหนเนี่ย <laughs> ตอนแรกผมดูว่า Lucky Block Night แม่งจะดีนะแต่ที่มันมีของนะเว้ยแต่คือเราเปิดไปได้กันเลย Lucky Block Night อ่ะอันนี้เป็นทองไม่เอาโอ้นี่ เอ็ก พี มาต่อไป Twilight อันนี้เป็นดาบติดไฟแน่นอน damage แปด อ่าเอาไหนรู้คนสองอันนี้คิดไม่ออกเดี๋ยวค่อยคิดแล้วกัน อันนี้มาอีกแล้ว
เอาอันที่มึงคิดว่าใช่ต้องใช่แน่ๆ
ก็บอกไงใช่สำหรับเราไอ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ
ไอ้ ไอ้บ้าไอ้โง่
อ๋อเป็นหนอน ก็คือถึงหนอนทุกคน
ไอ้ไฟ
บอยมาดูนี่ถุงหนอนเห็นยังเนี่ยมันคือหนอน
โ
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมันมาจากไหนเยอะมาวะมันมาจากไหนอ่ะ งงเลย
อ้ ยกูไปแล้วเจอกันกูไม่อยู่ที่นี่แล้ว
กู กูมัวแต่วางหนอนเล่น เอ้ยมันมาอีกแล้ว
กูลิฟกูเลยที่สองกล่องหมดแล้วล่ะ
เฮ้ยหนอนมันดิ้นทุกคนดูดิมันดิ้นเออแต่กูไม่อยู่แล้วกูอยากเล่นหมดแล้วอ่ะ กูว่าเราควรปิด monster ไปควรเปิดโอ้โหระเบิดมา โอ้กูไปเปิดบอลแล้วกูปิดแล้วพอพอไม่เปิดแล้วทุกคนอันนี้เปิดทอยชาร์จบอยกูถามมาแล้วกูไม่ตอบกูมาดีแหละได้เปิดทอยชาร์จไหม
ว่า ไม่บอกไม่บอก
กูว่าแล้วเอาอันนี้ค้างเหรออ๋อ โอ้โหมึงเหมือนว่าตรงนี้ออกมันเป็นโก spawn เหรออ๋อเพิ่งเห็น
อ้า
นี่ไง
วไปแล้วเจอกัน
ก็คือว่า ก็คือว่าถ้าบอสเกิดมาคือ ghost spawn มันจะหายทุกคนคือมันจะซ่อนได้อ๋องี้เหรอมีงี้เหรอวะเฮ้ย ถือว่าเป็นบอสที่โหดนะ อ่ะอันนี้กล่องโอเคเปิ้ลทอง
หมดละ
มากูจะวางรูแล้ว คือเราเปิดช้ามากเลย อันนี้
ตัวก็ดี
อุ้ยแต่ละอย่างเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้ยโอ้โหแล้วเมื่อกี้บ่อน้ำกูได้เลยวะเนี่ย โอ้ยอันนี้อันนั้นกาครับทุกคนโอ้โหนากาก็มาเฮ้ย อันนี้โอ้โหเยติ
เร็วดิเร็วดิ
ทั้งเยติทั้งนากาทั้ง
รอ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 
Snow Queen ทั้งไอ้วัวนั่นแม่งมาคมจริงๆกูพูดถึง Snow Queen แม่งมาปั๊บเลย อ่ะกล่องสุดท้ายแล้ว ไอ้นี่ก็มาแต่เลยนั่นไปกรง spawn อีกแล้วกูขุดไม่ได้เนี่ย
เร็วดิเร็วดิ
อ่ะหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว อันนี้ damage สิบตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่าไอ้สามดาบนี่เนี่ยผมว่าเราควรเอาไหนดีอันเนี้ยมี enchant ก็คือดาบนี้ตีแล้วติดไฟแต่ damage แปดแต่อันนี้คือมันคือขวาน damage สิบแต่ไม่มี enchant ทุกคนแต่ว่าอันนี้เนี่ยมี enchant ก็คือโจมตีศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์สามแล้วก็ damage เจ็ดงั้นผมว่าเราเอาขวานเนี่ยเนาะเออเดี๋ยวจะโดนด่าโง่ไป คือไม่รู้จะเอาไหนอะลังเลอ่ะงั้นใช้สองดาบไปแล้วกันเนาะอ่ะมาเดี๋ยวเรามาสู้บอยทุกคนโอเคทุกคนตอนนี้เราก็จัดของเสร็จแล้วมาบอยกิน buff เลยมามาลองกินนี่กันมันคือ buff อะไร ปึ๊บอ๋อคือ buff แข็งแกร่งอ่ะแล้วก็แอปเปิล midnight เสร็จยังเสร็จยังเสร็จยัง buff กูนั้นอยู่อ่ะกูบอกมานะทำไว้กันเลยมาเอาอันนี้ตีก่อนเฮ้ยเอานี้ตีก่อนแล้วกันมาหูเฮ้ยมันปาสมุดออกมาหูสมุด
อ่ะพร้อมละ อ๋อมันบินแล้วบินแล้วบินไม่ได้โอ้โหแรงแรงแรง
สมุดเวทมนต์ มันบินได้เฮ้ยแล้วกูจะขึ้นไปหามันยังไงอ่ะอ๋อนี่ก็มาลงมา หูก็ไม่โหดเท่าไหร่นี่มา
เอ๊
โอ้โหมันตีแล้วมันเด้งขึ้นอ่ะคือดาบผมมันมีกระเด็นกลับกระเด็นกลับอ่ะกระเด็นไกลอ่ะเออบอยกูไม่ตีมันไม่ได้มันลอยอยู่อ่ะบอยเราควรทำยังไงอ่ะ
เอาก่อนเอาก่อน
เราควรเอาบล็อกที่มันยิงเอ้ยถือว่าเราเอาบล็อกมามันก็ไม่ได้อยู่ดีอ๋อ เราหายตัวได้นี่หว่าเออแล้วผมหายตัวอยู่ทุกคนมันก็ไม่เห็นเราดิใช่ไหมแต่เมื่อกี้เราใส่กรอบมาเลยเห็นเราอ๋อก็เห็นอยู่ดีโอ้โห
อ้ามันหลักลวก
อ่ะงั้นเอางี้ดีกว่าบอยเดี๋ยวกูปล่อยมันบินไม่ได้นะอ่ะบอยมาลงแล้วรอบนี้มันบินไม่ได้แล้วอ่ะสู้สู้ได้แน่นอนเออเข้าอยู่เข้าอยู่ต้องกระโดดตีบอย
เออก็เล่นแม่งดิ
เออ
อืมอืม
โอ้โห บอยมันโหดจังวะ เฮ้ย
ยำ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 
บอยโหดหรือขอแล้วกากมา
กูขอละกาก
กูกินอะไรนี่ไปเลยเออ
เอ้ย เอามัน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 
เออชาตินี้มันจะตายกูไหมเนี่ย โอ้โหบอสโหดมากเราต้องแบบกระโดดตีอะบอยมันเป็นเสียงตืดกระโดดตีอะปึ๊บ
อืม กูรู้กูรู้กูเล่นมากกับมึงไหมครับอ่ะ
เหมือนบอลเราโดนยิงแล้วบอยไอ้นั่นมันจะมันจะ recharge ใหม่ใช่หรอวะ มันกูสังเกตอยู่ เนี่ยพอเราโดนยิงมันจะเป็นขึ้นรูปดาบตรงตรงเมาส์กลางทุกคนนั่นแหละมันทำให้ที่ชาร์จใหม่ผมรู้สึกนะดูคิดเอง
มั่วพูดมั่วดูคนดูด่า
อ่ะ โอเคก็ถือว่าเราก็ชนะบอสไปทุกคนเอ้ากูติดอะไรวะเนี่ยติดบอสฝนตกนี่แสดงว่าโชคดีใช่ไหมลางโชคดีใช่ไหม
ฮะ เตรียมตัวแพ้เลยมึง
อ่ามาต่อไปศึกของเราพร้อมไหมยังจ๊ะ
ความละความละ
เฮ้ยแอปเปิลทองเมื่อกี้กูหายไปไหนเดี๋ยวก่อนบอย
เร็วเว้ยเร็วเร็วเดี๋ยวบัฟหมดเฮ้ยลีลาดิ
เมื่อกี้ เมื่อกี้แอปเปิลทองอยู่ในมือแล้วมันก็หายไป อ่ะ
เฮ้ยลีลาขอร้องลีลา
มาเริ่มเลยเริ่มเลย เฮ้ยแอปเปิลทองกูหายเอ้าฮะมึงวิ่งเร็วจัง ไอ้ ไอ้เอ้ามึงอยู่ไหนวะไอ้โอ๊ยดีนะกูไม่ได้ปิดฝน ไอ้ มึงจะมึงจะเดินซิกแซกทำไม
อะไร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 
เอาทีละไม่ลดเลยอันนี้ดอกไม้ชาร์จ damage ยี่สิบฮะดอกไม้ชาร์จเฮ้ยอยู่ๆก็ได้มา มา
เอาของกูแหละกูว่าดาบของกูหายไปแล้ว
เอาเหรอ
ใช่
อ๋อนี่ดาวที่มันตีกูได้มาดอกไม้ แล้วมันกดทิ้งทำไม
ใช่ กูก็นึกอยู่ว่ามันหายไปไหนวะกูรู้มันแตกแต่กูว่ากูรู้มันแตกไม่ได้
แล้วกูก็ถือมาตีนะ แอปเปิลทอง
มึงก็ตีกูไม่ได้มึงตีกูไม่ได้มึงไม่คืนกูกูไม่ตีกูก็ไม่สู้
บอย แอปเปิลทองกูหายบอยเอาคืนไปเมื่อกี้แอปเปิลทองกันมาเมื่อกี้แอปเปิลทองกูหายไปอ่ะ
ไม่ใช่ของกูล้อของมึงนาที
หลานก็กิน
ของอะไรอยู่ไหนวะ
นี่เออนั่นแหละมาต่อ กูขำคนบ้าอะไรโยนออกไป
กูก็ว่าไอ้ดาบของกูหายไปไหนกูนั่งเอ๋ออยู่เอ๊ะ
มันไม่ มันไม่ใช่ดาบมันคือว้ายเลิกกูรถเฮ้ยกูกูเตะนี่มา เฮ้ยมึงไม่รถมากเลยเหรอ
ลดจากกูลบลบไปลบ
มึง เจนนะเจนดอกไม้กูแพ้มานะ
<laughs>
โอ้ย
แล้วคนดูก็จะด่ามึงว่ามึงให้เอ้ยพี่ทีให้คนให้ดอกไม้กูทำไม
แล้วก็มันคือดอกไม้ของมันทุกคนเดี๋ยวทุกคนก็ถามผมโกยพอกูไม่มันก็วิ่งหนีกูก็ตีไม่ได้ทีก็คือก็คือ
เออ
Lucky Potion ก็คือมึงบวกก่อนเลยหรือเปล่า
ไม่บอกขอบอกแค่วิ่งไวเฉย
อ้าว ก็ก็คือว่าตอนนี้ก่อนมึงใกล้แตกอยากดูหน่อยดิ
อีกอีกนานอะหมวกวันเบกเตเบิล
เออไม่อีกนานจริงเออไงกูก็แพ้ล่ะอืมผมแพ้จริงนี่ไงเปิ้ลทองสองลูกกูมาแล้วเฮ้ยมันหายไปไหนก็ไม่รู้ช่างมันเองก็แพ้แล้ว <laughs> ดูหมวกมันโอ้โห โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ครับแล้วก็แพ้บอยไปส่วนบอยก็ชนะไปเนาะโอ้โหจบแล้วก่อนมันโหกว่าเรา
สำหรับคลิปนี้ผมชอบลืมกดไลค์ช่องผมอยู่ใต้คลิปจะคลิปหน้าบ๊ายบาย